เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาแอ่วกั๋นตี้เจียงใหม่เนาะ อันเป๋นงานเปิ้นฮ้องว่ามนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้เนาะ ปี๋ตี้ 2525 นะเจ้า งานก็จะเริ่มตั้งแต่วันตี้ 29 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันตี้ 5 มกราคม 2568 นะเจ้า แล้วก็เป๋นนิทรรศการเกี่ยวกับงานดอกไม้ ดอกไม้ประดับนะเจ้า แล้วก็ไอ้เป๋นเกี่ยวกับไม้พันธุ์เมืองหนาว พันธุ์เมืองร้อน แล้วก็ดอกกล้วยไม้พันธุ์หายากต่างๆ นะเจ้า แล้วจะมีนิทรรศการเป๋นประติมากรรมเกี่ยวกับงานสวนต่างๆ นะ อันนี้คือดอกทิวลิปนะเจ้า โอ้ ดอกทิวลิปนี่สวยขนาดนะเจ้า อันนี้มีหลายสี สีแดง สีเหลือง สีม่วงนะเจ้า อันนี้บริเวณรอบๆ งานพื้นที่นะเจ้า โอ้ คนมาเที่ยวเยอะมากเลยนะเจ้า คนเยอะมาก
แน่นหนา หนาแน่นมาก
นี่พันธุ์วิลลี่นะ เป๋นพันธุ์เมืองดอกไม้ต่างประเทศ โอ้ย สวยงามมาก ดอก
ระวังมืด
เจ้า เจ้า อันนี้เป๋นดอกของ ใช้ที่ข้าวเป็นเจ้า นี่เนาะ สวยๆ โอ้ อันนี้เป๋นบริเวณดอก เป๋นของดอกทิวลิปเนาะ อันนี้บริเวณสวนดอกไม้ อันนี้เป๋นโซนดอกไม้เมืองหนาวนะเจ้า อันนี้เป๋นดอกทิวลิปพันธุ์ต่างๆ เนาะ มีหลากหลายสี สวยงามมาก เป๋นดอกไม้สด อุ้ย สวยจริงๆ เลย สีแดง สีชมพู สีเหลือง สีส้ม สีม่วง หลากหลาย อันนี้บริเวณรอบๆ ในงานนะเจ้า วันนี้เฮาปาละอ่อนมาแอ่วงาน งานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามนะเจ้า ตี้ศูนย์ราชการเชียงใหม่นะเจ้า บริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ไม้สวย เข้าชมฟรีเลยเจ้า บริเวณรอบๆ นะเจ้า คนมาแอ่วเยอะมาก เดินจ๋นเบื่อเลยเนาะ ดอกไม้ เจ้า อันนี้ก็เป๋นแหมโซนนึ่งนะเจ้า อันนี้จะเป๋นโซนเกี่ยวกับดอกกล้วยไม้พันธุ์หายากต่างๆ เนาะ อันนี้จะเป๋นมุมของกล้วยไม้ ความร่มรื่นเนาะ เป๋นดอกไม้สดหมดเลยนะเจ้า บ่ใจ้ดอกไม้กระดาษหรือว่าพลาสติกเนาะ เป๋นดอกไม้สดตี้เปิ้นนำเอามาจัดแสดงในงานของในมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามเนาะ ปี๋ 2525 นะ อันนี้รวมจะเป๋นสวนหย่อมต่างๆ อันนี้จะมี จะมาเซลฟี่กั๋น ถ่ายลงถ่ายรูปกั๋นต่างๆ แต่ละมุมเนาะ แล้วเฮามาดูแต่ละมุมแต่ละตี้กั๋น สวยงาม มีน้ำตรงน้ำตก มีซุ้มสำหรับถ่ายลงถ่ายรูป มีคนมาเที่ยวเยอะ เข้ามาเยอะ วันหยุดเนาะ เป๋นวันหยุด วันพ่อแห่งชาติ วันตี้ 5 ธันวาคมเนาะ วันหยุดเนาะ ทุกคนจะพาครอบครัวมาเที่ยว ด้านหลังก็จะเป๋นภูเขา วิวของพระธาตุดอยสุเทพเนาะ แล้วก็ดอยปุยต่างๆ เจ้า อันนี้ก็เป๋นแหล่งน้ำ วิวด้านหลังก็สวย แต่ละมุม นี่ก็โซนดอกไม้
แก้วก็ตกลงแล้ว บ่ใจ้
เยอะแยะมากมาย ด้านบนเป๋นหม้อข้าวหม้อแก๋งลิงเนาะ เป๋นพันธุ์ไม้ต่างๆ ตี้เปิ้นเอามาประดับไว้ หื้อความร่มรื่น ความสนุกของนักท่องเที่ยวตี้มาชมงานในครั้งนี้ หลายพันธุ์ กล้วยไม้พันธุ์ต่างๆ สวยงาม คนก็เริ่มเยอะแล้วเนาะ วันนี้เป๋นวันหยุด โซนนึ่ง นี่เซลฟี่กั๋นเนาะ เซลฟี่กั๋นอยู่ตรงนี้
นั่งด้วยกั๋น
ตั้งแต่
คนเดียว นั่ง
มีอ่างน้ำ มีภูเขาเนาะ มีผู้เดช ดี บรรยากาศดี โอ้ มีแต่คนมาเซลฟี่กั๋น มีความสุขเนาะ ในมุมของเราที่ นี่เป๋นกระดานสำหรับให้คนมาร่วมงานสามารถเขียนอะหยังก็ได้ในกระดานนี้นะเจ้า เด็กๆ ก็ก่ำลังเขียนต๋ามความรู้สึกของแต่ละคนไปเนาะ มีพู่กันหื้อ สีหื้อ เด็กๆ อยากเขียนก็เลยขออนุญาตไปเขียน อันนี้บริเวณโดยรอบของงานเนาะ คงจะเดินเที่ยวบ่หมดเนาะ เพราะอาจจะกว้างขวาง เป๋นโซนของดอกไม้ต่างๆ เนาะ นี่บริเวณงานโดยรอบนะเจ้า งานดอกไม้มนต์เสน่ห์เชียงใหม่ เมืองดอกไม้งาม จัดทุกปี๋เนาะ ปี๋นี้เริ่มตั้งแต่ 29 พฤศจิกายน 67 ถึง 5 มกราคม 2568 นะเจ้า ณ ศูนย์ราชการเชียงใหม่ เป๋นส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะเจ้า อันนี้ก็แหมโซนนะเจ้า อันนี้เป๋นภูเขา ภูเขาตี้ต่อเนื่องไปเป๋นดอยสุเทพ ดอยปุยเนาะ หลังสนามกีฬา 700 ปี๋ เจ้า นี่บริเวณน้ำ อันนี้ก็แหมโซนนึ่งเนาะ โซนดอกไม้ต่างๆ สุดตลอดแนว มาแอ่วกั๋นได้นะเจ้า บริเวณทั่วๆ ไป ไปลงถ่ายรูป โอ้ย มีเสียงเครื่องบินตวย เครื่องบินเดินทางไปมาระหว่างประเทศเนาะ ใก้ๆ สนามบินเนาะ รอบๆ บริเวณงานเนาะ จะมีวิวภูเขา มีอ่างน้ำ มีการ์ตูนลาบูบูกะ ลาบูบี้กะ ลาบูบู อันนี้โซนดอกไม้ต่างๆ เฮาเดินเอาจ๋นแบบเหนื่อยเนาะ แสงสีเสียงเนาะ ต๋อนก๋างคืนเนาะ เป๋นดวงไฟหลอดไฟตี้เปิ้นหื้อความสวยงามในยามค่ำคืนเนาะ นี่เนาะ โซนนี้ตรงก๋าง แต่ต๋อนนี้ก๋างวันเนี่ยมันอาจจะดูบ่ค่อยงามเต้าใดเนาะ เจ้า นี่ก็เป๋นมหาโพธิ์เนาะ ต้นศรีมหาโพธิ์อยู่ตรงก๋าง พอดีเลย เป๋นตี้ร่มรื่นในก๋านจัดสวนดอกไม้ต้นมงต้นไม้เนาะ เฮามาลองมาดูต่างๆ อันนี้พันธุ์ เปิ้นฮ้องต้นอะหยังเหมือนต้นสับปะรดนะ แต่จะเป๋นหลากหลายสี สับปะรดสีเนาะ เปิ้นฮ้องสับปะรดสี สับปะรดสีต่างๆ ร้านขายกาแฟ ร้านขายกาแฟ ดนตรีเนาะ จัดงาน เป๋นนิทรรศการต่าง
ก๋านฮักกั๋นของข้าตึงเจ้า เปรียบเหมือนเหล้า กับอ้างปากกำใด
อากาศดี
ปี้ก็ตึงอ้างบ่ใจ้จางจากน้องเนอ
ไปบอกว่า บอกว่าห้ามเข้าเฉยๆ แต่ไม่ได้บอก สวยงามมากเลยนะจ๊ะ
ล้อนว่าแต่เหมือนดังกำจา น้องขอสัญญากับตั๋วปี้น้อย บ่ขอฮักใผสัก
เจ้า อันนี้ก็แหมมุมนึ่งเนาะ ก็จะมีรูปไอ้มดแดง แดง หมายถึงมดแดง มดแดงของธรรมชาติ ของสิ่งแวดล้อมทั่วๆ ไปนะเจ้า ตี้มีมดแดง มีดอกไม้ มีอะหยังเนาะ จัดสวน จัดสวน นี่ก็เป๋นรูปดอกไม้สีม่วงเนาะ สีม่วง แต่เฮาก็บ่ฮู้นะว่าจื้อดอกไม้พันธุ์อะหยังนะเนี่ยเนาะ เป๋นพันธุ์หยังแต๊
ขอหื้อฟ้าผ่าหัวป้อผัวต๋ายลูก แม่
เวอร์บีนาเป๋นดอกไม้ตางแถบยุโรปก็กั๋นเนี่ย ดอกไม้เนี่ย เวอร์บีนา
ขี้จุก็แต๊แต๊
จื้อมันก็มีบอก
ก็ยังตึงแก่เสลียมยำ
มอสเนาะ อันนี้ดอก
เขือแจยำ ใส่เต้า
สีชมพู สีม่วงอ่อน สีขาวเนาะ คอสมอส เจ้า อันนี้เป๋นโซนอาหาร มีอาหารหลายเมนูหลายอย่าง มีผัดไทยเนาะ มีกระเพาะป๋าน้ำแดง คนเริ่มหลั่งไหลมาละ เพราะว่าหิวแล้ว สงสัยเดินแอ่วจ๋นเหนื่อยกั๋นเนาะ เดี๋ยวมาแวะกิ๋นอาหารกั๋น แต่ละซุ้มต่างๆ บริเวณในงานเนาะ ขายของหลายอย่าง มีน้ำ ขนม ผลไม้ มีโซนขายแบบต้นมงต้นไม้ก็มีนะเจ้า หลายอย่าง อ่ะ เลือกเอา เราจะเอาหยังก็ คอร์นด็อก อ่ะ เอาคอร์นด็อก อ่ะ เปิ้นขายกั๋นจะใด มาดูเนาะ คอร์นดงคอร์นด็อกสู่เขา มันจะใด อ่ะ ลองไปเลือกไปสั่งสิ เป๋นชิ้นไร อี้กะ คอร์นด็อก อาหารสำหรับเด็กสมัยใหม่เนาะ เลือกเอาชิ้นแบบไหนเลย คอร์นด็อก
อันได้กอง เออ ไปกิน
เอาเลย เลือกเอา เดี๋ยวแม่จ่ายตังค์ ซุ้มอาหารต่างๆ นี่จะมีโซนขายอาหารต่างๆ เนาะ เป็นโดยรอบบรรยากาศทั่วๆ ไป กาแฟ น้ำ โอ้โห มาออนจะเลือกเอาหยังก็ คอร์นดงคอร์นด็อกไหมจ๊ะ เลือกเอา ไอ้บอมเบย์เอาสองอันกะ ไอ้ชิงคนละอันกะลูก จีจ้าเหรอ อ่ะ เอาเลย อ่ะ โอเค สองอันก็ได้เจ้า เอาเลย คนละสองอันเลือกเลย เจ้า น้ำตวย เอาน้ำก่อ น้ำเปล่าขวด โอเค เดี๋ยวรอเด็กๆ เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้กัน โอเคจ้ะ โซนขายต้นไม้ กล้าไม้ต่างๆ เนาะ เดี๋ยวจะมีกล้าไม้หลายอย่าง มีพันธุ์ไม้ต่างๆ ขายโซน เป๋นไส้ชีส โอ้โห แบบอร่อยขนาดว่ะ อเด็ดอร่อย ไว้ชิมกิ๋นแล้ว มันต้องจิ้มน้ำจิ้มตวยลูก นี่เฮาแวะสตรอเบอรี่ปั่น บริเวณงาน กิ๋นอย่างอร่อยเด็กๆ มันฮ้องอาหารสำหรับเด็กสมัยใหม่เนาะ แต่แม่นี่อันคงบ่ชอบกิ๋นอย่างนี้เลย แล้วเฮาเป๋นคนรุ่นก่อนก็ อาหารคงจะอร่อยสำหรับเด็กๆ เนาะ อากาศเริ่มฮ้อน 11 โมงกว่าแล้วเนาะ ด้านนี้รอบ ไป เวียนเวียนแล้วก็ ร้านร้อนเนาะ ต้องใส่หมวกเอาไว้ ใช้ได้เลย
มาด้วยสิ เฟสติวัล
สวยทุกมุมมอง โอ้ย เย็นสบาย ลม อากาศเย็น เจ้า ไอ้ก่อนตี้เฮาจะปิ๊กเนาะ บ่าเดี่ยวนี้เฮาแอ่วผ่อยรอบๆ เรียบร้อยแล้ว เฮาติดใจ๋ตี้โซนของดอกทิวลิปนี่อะเจ้า เฮาขอปิ๊กมาถ่ายรูปดอกทิวลิป มันงามแต๊นะ ดอกทิวลิปแบบสวยๆ เนี่ย ก็มันเรียกว่าดอก เนี่ย พันธุ์ดอกมันก็
ลิลลี่
ลิลลี่เนาะ ลิลลี่สีเหลือง สีชมพู ม่วงอ่อนๆ เนาะ แล้วอันนี้ดอกทิวลิปเนาะ บริเวณรอบๆ นี่มุมดอกทิวลิปนะเจ้า มุมนี้เฮาชอบมากเลย เป๋นมุมไฮไลท์ของงานเลยก็ว่าได้ เป๋นดอกทิวลิปสด ดอกลิลลี่เนาะ โอ้ มุมนี้สวยงามแต๊ๆ เลย มันสวยมากเลย เป๋นดอกไม้แบบสดจริงๆ อ่ะ สวยทั้งหมดทั้งแถวของมันเลย คือดอกทิวลิปหมดเลย
อ๋อ
สวยมากเลยมุมนี้ ขอเก็บภาพมุมนี้แต๊ๆ เลย เพราะว่ามุมนี้งามขนาด
นี่มันสด สดเลย
สวยงามมากเลยเจ้า